สวัสดีค่ะชาวเพจ Kethy and George ตอนนี้ฉันและจอร์จอยู่ที่เมืองฝนแปดแดดสี่หรือจังหวัดระนองนั่นเองค่ะ ถึงสนามบินตอนเช้าก็มีผู้ชายมารอรับเราถึงที่เลย และก็พาไปกินติ่มซำอร่อยๆของเมืองระนอง นั่นก็คือระนองโอชา ว้าวดูสิ น่ากินทั้งนั้นเลยอร่อยมาก confirm เดินทางกันไปต่อที่เขาย่าแหล่งท่องเที่ยวขึ้นชื่อของจังหวัดระนองค่ะ เคที่กำลังหาแมลงกิน <laughs> นั่งเครื่องมาเกือบหนึ่งชั่วโมงโอ้ยืดเส้นยืดสายกันหน่อยก่อนไปเที่ยวต่อ
สวัสดีค่ะชาวเพจ Kethy and George ว้าว ตอนนี้เราอยู่กันที่เขาย่านะฮะ This is what you say.
อากาศที่นี่ดีมากนะคะ มีฝนตกเล็กน้อย โอ้จะชอบสีเขียว
เดินตามพวกเรามากันเลยค่ะ
กิจกรรมหลักๆของฉันก็คือเก็บหญ้าออกจากกางเกงค่ะ เพราะว่าใส่กางเกงขายาวไปก็เลยเป็นอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะเก็บหญ้าตลอดทริปเลย
หญ้าเต็มเลย
<laughs> มากันที่บ่อน้ำร้อนสวนสาธารณะรักษาวารินนะคะ ออกตามหาบ่อน้ำร้อนกัน อย่าโดดนะ เคที่อย่าโดดนะ น้ำไหลแรงมากเลย
เป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจที่ดีที่หนึ่งเลยนะคะ เดี๋ยวข้ามไปดูฝั่งนู้นว่ามีอะไร
อะไรนะ เดินต่ออีกแล้วเหรอ โอ้ยฉันไม่ไหวแล้วนะ ขอนอนก่อนได้ไหม น้ำไหลแรงมาก นี่ไง พุน้ำร้อนบ่อพ่ออุณหภูมิ หกสิบห้า องศา มาระนองทั้งทีก็ต้องมาแช่น้ำแร่นะคะ ที่น้ำนองฮอตสปาแห่งนี้ มีทั้งสปาและก็ให้แช่น้ำแร่อุ่นๆกันด้วยล่ะ ดูเธอสิ เหมือนเพิ่งพบแหล่งน้ำใหม่ๆ ดูมีความสุขมากเลย เป็นไงจ๊ะ อุ่นดีละสิมาที่ระนองนะคะ ต้องมาชมนี่เลย พระราชวังรัตนรังสรรค์ ซึ่งสร้างขึ้นเพื่อเป็นพระพลาที่ประทับของรัชกาลที่ห้า เมื่อครั้งที่เสด็จประพาสจังหวัดระนอง อาหารอร่อยๆ ต้องยกให้ที่นี่เลยค่ะ ฟาร์มเฮาส์ ดูสิ สปาเกตตี้เมนูโปรดของคุณจอช มีคาลามารีและก็แกมเบอรี่ด้วย กุ้งและก็ปลาหมึกนั่นเอง ขอขี้เมาแบบไม่เผ็ดด้วยนะจ๊ะ แซลมอน ว้าว ยั่วยวน ปลาหมึก โอ้ ดูสิ ปีกไก่ทอด สเต็ก หมูสามชั้นทอดกรอบ ใบเหลียงผัดไข่ โอ้ เซตนี้ special มากจากเชฟ และพานาคอตต้า ว้าว <laughs> ชาติที่แล้วสงสัยเป็นนางเงือกค่ะ ขาดน้ำไม่ได้ พอมาถึงที่พักนะคะ เราพักกันที่ The Hidden Resort and Restaurant ที่นี่บรรยากาศดีมากเลยสระว่ายน้ำกว้างใหญ่ ดูเธอสิ ดูเธอ โอ้ยแม่คุณ นี่ไม่ใช่หน้าห้านหมอลำนะคะ โดดตุ่ม มีความสุขหลายๆเด้อไม่ไงอันนี้แม่ห่วย พวน พวน จักยัง พวน ขึ้นบ่ได้ เอา จม จม นี่ค่ะคือการว่ายน้ำเพื่อไปวางไข่ของเคที่นะคะ เอาไปนอนเถอะ เช้าแล้วเหรอเนี่ย นอนแล้วเหรอ ตื่นตื่นตื่น ไปค่ะ ไปเที่ยวกันต่อ วันนี้เรามีนัดกันที่ก้อง ห้วยไร่ ไม่ใช่ ก้องวัลเล่ เดี๋ยวจะไม่ทัน นี่ค่ะ ไปดูนี่กันดีกว่า เพราะว่าเขามีการทำกาแฟคั่วบดแบบบ้านๆ แต่คุณภาพไม่บ้านนะคะ คุณภาพพรีเมียมมาก เขาสอนตั้งแต่วิธีการคั่วกาแฟอย่างไร ชิมกาแฟอย่างไร และกาแฟที่นี่หอมและน่ากินมากค่ะคุณ พี่ก้องเจ้าของช็อปใจดีของเรานะคะ ก็เปิดเผยเมนูเคล็ดลับความอร่อย จนแม่ใหญ่เคที่เนี่ยนะคะ ไปเรียนยังของเขาเลยแม่ใหญ่ ออกมาทำไมไปค้นยังนั่นน่ะ เขาตอกแตกติ ไม่ค่ะ เคที่นะคะ <laughs> คั่วกาแฟเห็นไหมนี่ออกมาเป็นแบบนี้ หลังจากนั้นนะคะ เมื่อได้กาแฟมาแล้ว เราก็มาบดด้วยเครื่องบดด้วยมือแบบนี้ ยังบ่เคยเห็นแม่นบ่ บุงดูบุงดูหอมหอมพุ่น แล้วก็ใส่เครื่องต้มเลยค่ะ ได้กาแฟออกมาเป็นแบบนี้ เทลงแก้ว ดื่มกันเลย กาแฟของที่นี่หอมมากรสชาติ อื้อหือ อยากจะบอกว่าใครที่มี bad impression กับกาแฟเนี่ยนะคะ ต้องมาลองกาแฟที่นี่แล้วคุณจะหลงรักกาแฟ พวนกินของเพื่อนเบิด นั่งโซเลกันจักหน่อยค่ะ ว่าเรื่องราวของกาแฟ แล้วนี่ดอกของกาแฟเก็บได้ปีละครั้งเอามาทำชานะจ๊ะ
ปิดท้ายการท่องเที่ยวด้วยข้อคอนกระค่ะ ซึ่งเป็นส่วนที่แคบที่สุดของคาบสมุทรมาลายู โอ้ย มื้อนี้เบิดเวลาแล้ว บินกลับกันเด้อ ด้วยสายการบินนกนกแอร์ เป็นพี่น้องกับนกแต่แต่แอร์ไลน์นี่แหละค่ะ ระนองยังมีอีหยังให้คุณมาค้นหาอีกหลายอย่าง อย่าลืมมาเด้อค่ะ ไปแล้วโอ้ยหลงเสียง